สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสมบัติเชื้อใจนะครับ ช่อง YouTube สมบัติเชื้อใจ เรามาดูกันต่อเลยนะครับจาก EP 1 นะครับ นี่คือ EP 2 ต่อจากคลิปที่แล้วเราก็มาดูว่าพอรื้อเช็คอะไรเรียบร้อยอนุมัติประกันอนุมัติซ่อม เราก็จะเอาเข้ามาดัดคัสซีนะครับคัสซีที่งอเห็นไหมครับท่านผู้ชม คัสซีมันงอเราก็จะยืดออก ที่มันหักอยู่สองท่อนนะครับ มีข้างหน้ากับ ข้างในใช่ไหมฮะข้างในก็จะป่องอย่างนี้เลยครับนี่ครับแบบบุบนะครับ ผมก็จะดัดแบบ ไม่ใช้ไฟนะครับ ผมจะพยายามใช้ ถ้าเป็นรถ เหล็กไม่หนาเท่าไหร่ อย่างรถเก๋งรถอะไรพวกเนี้ย ผมจะดัดแบบดิบๆ แต่ก็จะใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่า อัดดิบและ มันจะไม่ใช้แรงเนี่ยครับ พอเรายืดออกมาเรียบร้อยก็จะตึงอย่างนี้แหละครับเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเหลือท่อนใน เดี๋ยวเหลือท่อนในเราก็จะถีบไป ทะแยงด้านข้างออกมันต้องยืดตรง ให้คัสซีตรงอะไรเรียบร้อย เราก็จะทำการดัด ที่หักข้างใน ก็วิธีการดัดคัสซีรถก็แล้วแต่ช่างนะครับ ช่าง มีความชำนาญแต่ละ แบบวิธีคิด ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผลออกมาก็จะ คล้ายๆกันก็คือให้รถได้ รูปร่างที่สวยงาม อยู่คงสภาพเดิมให้มากที่สุด จะบอกว่า 100% ก็คงเป็นไปยากนะครับ มันก็มีมั่ง นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าทุกอย่างเราใช้ handmade ใช้มือทำ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรไม่ได้เปลี่ยน บางชิ้นเราไม่ได้เปลี่ยนอย่างนี้แหละครับเนี่ย พอนั่นเราก็จะดัดท่อนในนะครับ ก็จะค่อยๆทำขัน ก็ สไตล์ผมก็จะทำประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่นั่น ก็จะทั้งดันทั้งดึงนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้ใช้แรงเยอะ เพราะผมก็อายุเยอะแล้ว ใช้แรงมากก็ไม่ไหว ปวดกล้ามเนื้อปวด นั่นนะครับ ก็ค่อยๆทั้งดันทั้งดึง เพื่อที่จะให้คัสซีมันตึงเหล็กบืดเข้าสู่สภาพเดิม ก็จะค่อยๆทำกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม กด Subscribe ฝากติดตามช่างอยากรู้วิธีการ รถเกิดอุบัติเหตุมาเขาซ่อมกันยังไงแบบไหน ก็มีหลาย FC หลายๆท่านนะครับเรียกร้องมาให้ทำรถหนักให้ดูหน่อย นี่ก็ จะว่าหนักก็เอาการอยู่ครับ แต่สำหรับผมก็มองในฐานะช่างนะฮะผมก็ว่าจะไม่เท่าไหร่ เพราะหนักกว่านี้ก็มี นะครับ ที่ทำมานะครับหนักกว่านี้ก็มี นี่แหละครับผมก็จะค่อยๆขันไป ออกแรงเยอะมากก็ไม่ได้ อายุเยอะแล้ว ก็ค่อยๆทำตามสไตล์ เนี่ยครับพอดัดไปเห็นไหมครับเหล็กก็จะเริ่มคลายตัวออกมา คลายตัวออกมาเราก็จะค่อยๆดันค่อยดึง จนเหล็กตึงนะครับเมื่อดัดให้มันตึงให้มันได้รูป เดิมมัน ต้องมีการวัดตลับมงตลับเม็ดอะไรเรียบร้อยได้รูปได้ทรงมาแล้วเนี่ยครับ เห็นไหมครับเหล็กก็จะตึงนะฮะ ก็จะเหลือข้างล่างนิดนึง เราก็จะค่อยๆดันไปถ้ามองอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ พอดัดเสร็จเรียบร้อย ฝั่งโน้นเราก็จะมาดึงคัสซีฝั่งนี้นะเพราะคัสซีมันโยมาฝั่งซ้าย เราก็จะค่อยๆดึงไปเนี่ยค่อยๆดัดทีละข้าง เพราะถ้าทำรวบเดียวมันจะแข็งเยอะ เนี่ยฮะเห็นคัสซีโยไปไหมครับ เราก็จะค่อยๆดึงไปเพื่อที่จะให้คัสซีมันได้เข้ารูปเข้าล่าง นี่เป็น Vios 2000 เป็น 07 นะครับ 07 Vios 07 ก็จะประมาณนี้แหละครับ 07 ถึง 2012 ก็ คัสซีแถวเดียวกัน ก็จะค่อยๆดึงค่อยๆวัดไปนะครับ <coughs> โทษทีครับผม ก็เราก็จะมีเพื่อนร่วมงานเข้ามา พูดคุยด้วยโดยที่เขาไม่ได้รู้ว่าเราตั้งกล้องถ่ายอยู่ ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจ นะฮะ ก็จะคอยดูคอยเล็งว่ามันตรงหรือยังได้รูปหรือยังวัดดู แล้วเราก็จะดึงค้างไว้สักพักนะครับแล้วก็จะเอาค้อนมาไล่ เพื่อที่จะให้มันเข้ารูปเห็นไหมครับรอยคัดซีปิเราก็จะดึงมาจนกว่ามันจะสนิทนะครับ มาไล่คัดซีให้เข้ารูปเข้าล่าง ต้องค่อยๆทำไป ที่ถ่ายไปด้วยดูรูปทรงไปด้วยว่ามันโยยังไงมันบิดยังไงนะฮะนี่ครับพอทำเสร็จแล้วก็จะเอาคานหน้ามาใส่คานหน้ามาใส่เรียบร้อยดัดเสร็จเรียบร้อย ก็จะประกอบ ช่วงล่างเข้าไปแล้วครับเพราะว่าก็จะถ้าประกอบช่วงล่างแล้วก็จะได้ลอง บางโคนใส่บางโคนใส่ฝากระโปรงดู นะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชม ช่อง YouTube สมบัติเชื้อใจอย่างเหนียวแน่น และ ที่ติดตามเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้ท่านได้ดูว่าการ ทำรถชนหนักทำยังไงมั่ง ขั้นตอนแต่ละขั้นแต่ละตอน การหรือการประกอบ นี่ก็จะประกอบโช้คเข้าไปนะฮะก็จะประกอบเบิก เพราะว่าถอดออกมาตอนดัดคัสซี เพราะถ้าไม่ถอดก็จะไล่คัสซีไม่ได้จะ เคาะเก็บเรียบเก็บทรงไม่ได้พอมันติดโช้คเราก็จะถอดรื้อออกมาก่อน คันนี้ไม่ถึงช่วงล่างนะครับแต่เพราะคัสซีอย่างเดียว ข้อดีข้อเสียของช่วงล่าง อิสระก็อย่างนี้นะครับ ก็คือช่วงล่างอิสระมันก็จะมีข้อเสีย ข้อดีแตกต่างจากช่วงล่างตายตัว ช่วงล่างอิสระว่าคัดซี ไปแต่ช่วงล่างไม่ไป รูปทรง คัดซี ระยะศูนย์เถินก็จะไม่เสียนะครับช่วงล่างอิสระ แต่ว่าข้อเสียก็คืออะไหล่มันจะเยอะ อะไหล่เยอะไม่เหมือนช่วงล่างตายตัวมีแค่ปีกนกล่างบนก็จบ ตัวนี้จะอะไหล่เยอะ กระจุกกระจิก เพราะว่ามันเป็นช่วงล่างอิสระนะครับ เราก็จะใส่ เหล็กกันโคลงนะฮะ นี่ก็คืองัดเหล็กกันโคลงว่า ใส่น็อตใส่ อะไรทำงาน คนเดียวนะครับไม่มีลูกมือไม่มีผู้ช่วย ก็ผู้ช่วยก็มีนะครับแต่เขาก็ไปทำเก็บงานเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะ ให้ลูกค้าคนอื่นด้วยนะครับผมก็จะดูแลเฉพาะส่วน ที่รถหนัก ก็อาจจะ บางครั้งจะเรียกเขา เขาก็ติดงานอยู่เราก็เกรงใจอันไหนพอทำได้เราก็จะทำไปเลยนะครับก็จะไม่เรียกไม่นั่น ก็จะ ประกอบ อัดน็อตตามปงตามปอน แล้วแต่ คน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนติดตามรับชม เดี๋ยวจะมี EP 3 ต่อไปนะครับจนเสร็จจนประกอบ บางคนฝากระโปรงเข้าไฟนงไฟหน้าอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ท่านกดติดตามไว้ท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปหรือรถรุ่นอื่นๆออกจาก Vios ท่านก็จะได้ติดตามรุ่นอื่นๆไปด้วยนะครับผม อาจจะไม่ถ่ายอาจจะไม่ละเอียดมากก็ ช่วยติดตามด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ติดตามรับชมตลอดทั้งคลิปนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านครับผม